สวัสดีครับ พบกับช่องอีสานเนวิเกเตอร์นะพี่น้อง วันนี้ก็พามาเบิ่งหมาย หมายของเฮากะถูกทำลายไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หมายป่าอ้อยนะครับ หมายป่าอ้อยนะครับ ข้างไฮ่มันนาเนี่ยนะครับ ครับ หมายของเรา ตาย ถูกทำลายแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ครับ ก็อ้อยไว้กลางๆ มันเนาะ อ้อยไว้กลางๆ ผมย่างเอา ผมก็สิย่างไปทางนี้ครับ อ้อยเขา อ้อยไว้อยู่สองหม่องครับ หม่องหนึ่งก็อยู่แก่ทางนี้ อันนี้ก็ถูกทำลายเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง บ่มีเวลามาซันโบครับ ตามที่พี่น้องเห็นในคลิปนะครับ เพราะว่านี่แหละครับ คาเฮ็ดนำไฮ่มันอยู่เนาะพี่น้อง นี่ครับ มันก็หญ้าขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมาเอาหญ้ามันอีกครับ ไม้หนึ่งก็อ้อยไปทางนี้พี่น้อง ไม้หนึ่ง โอ้ เสียดายอยู่ พ้อหลายอยู่เนาะครับ หนูใหญ่ หนูใหญ่นี่ก็พ้อหลายอยู่ เป็นประมาณได้ก็สี่ห้าตัว นี่ครับ ของทางขึ้นครับ ทางขึ้น นี่ไม้ลงไป หลาย ประมาณ 10 20 กองหมดแล้วครับ ผมอ้อยไว้ แต่ว่าเวลาที่สิมาซันโวนบ่มีเนาะพี่น้อง เวลาที่จะมาเวอร์ครับ นี่ครับ ซุงมันอยู่นี่เนาะ ซุงมันอยู่นี่ นี่นะ เจ้าจูดไปด้วยเนาะ ผมก็คิด ผมก็ว่ามันยังอยู่อยู่นะพี่น้อง ยังอยู่อยู่ ครับ ผมอยากนำแปลงมันนะพี่น้อง แปลงมันสำปะหลัง คาเสียหญ้านะพี่น้อง คาเสียหญ้ามันเนาะ ก็เลยบ่ได้วื้อกระโปง บ่ได้วื้อกระโปงเลย เสียดายอยู่ มันก็บ่งามเนาะปีนี้ ครับ สรุปก็ นะครับ ตามที่ถ่ายนะพี่น้อง บ่ได้วือกระโพก ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ไม้ก็ถูกทำลายครับ ส่วนไม้อยู่ห้วยก็เขาเจ้าก็จูดเบิดเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็จูดเบิด ไม้อยู่ห้วย ก็ สิเป็นคลิปแนวใหม่ไปแน่นะพี่น้อง เพราะว่าคลิป วือกระโพก นะครับ หรือว่าดักหนูมันก็หาไม้ยากเนาะพี่น้อง หาไม้ยาก ครับ ปีนี้หาไม้ยาก ส่วนมากก็หาไม้นำป่าอ้อยนำห้วย ส่วนห้วยเขาเจ้าก็จูดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จูดเรียบร้อย ก็สิพยายามหาเบิ่งไม้ อีกนะครับ ครับ ถ่ายแนว อื่นลงแหน่จักหน่อย อาสะถ่ายแนว คลิปอื่นผสมกันไปนะครับ ครับ ไม้ หายากพี่น้อง ไม้ ปีนี้ นะครับ แล้วก็เวลาบ่ค่อยมีครับ ไม้นี่ก็ถือว่าหนูหลายอยู่พี่น้อง ตามที่เห็นก็หนูใหญ่หลายอยู่ แต่ว่า โอกาสซันโวมัน ยากนะพี่น้อง ที่สิซันโวมันได้ เพราะว่า หนูมันระแวงเนาะพี่น้อง ก็ได้อยู่สี่ห้าโตอยู่ บาง โตก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงไว้ บางยิง ซันโวใส่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปอัดบ่ทันเนาะพี่น้อง บางโตครับ ถือว่าไม้นี่มีหนูหลายอยู่ ครับ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ให้กับช่องอีสานเนวิเกเตอร์นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ